สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Sukanya ก็อยู่ในงานประเพณีต้อนวัว ลงจากเขานะคะ ที่ประเทศเยอรมนีเนาะ
คนเยอะมากจริงๆ คนเยอะจริงๆ จะเข้าไปถ่าย ร้านขายของ ก็คนเยอะ ไม่อยากถ่ายหน้าคน เพราะบางคนเขาก็ไม่ชอบ ตอนนี้ต้องเดินตามตูดสามีอย่างเดียว สามีกลัวเมียหาย เดินไปข้างหน้า ต้องเดินหันหลังกลับมาดูว่าเมียถึงไหนแล้ว คนเยอะจริงๆค่ะ ดูสิคะ คนเยอะมากเลย สามีกลัวจะหลงไปกับหนุ่มๆหล่อๆหรือไง คอยเรียก คอยหันมาดู แต่ที่จริงไม่ใช่ ฉันอยากถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายร้านค้า ว่ามีอะไรบ้าง แฟนคลับและเพื่อนๆฉัน จะได้เห็น และฉันก็จะได้รู้ ว่ามีอะไร มีสิ่งไหนที่ฉันต้องการจะซื้อไหม ตรงนี้ฉันก็ชอบ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ เป็นเข็มกลัด ตรงนี้เป็นร้านขาย ไส้กรอกหรือกุนเชียง หมูหรือวัว ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็เดินตามหาสิ่งที่ฉัน ต้องการยังไม่เจอ ร้านนี้ก็ขายกระเป๋า เยอะมาก กระเป๋าหนังทั้งนั้น หนังวัวหนังควายฉันก็ไม่รู้ ฉันยังเดินต่อไป แต่ฉันจะมุ่งมั่นหาขนม ไปฝากลูกสาว ร้านนี้ก็ขายเข็มขัดสวยมาก เหมือนเข็มขัดคาวบอยเลย แต่ฉันไม่เอา เพราะไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันต้องการ คือขนม ฉันคิดว่าร้านนี้น่าจะเป็นขนม ฉันเดินตรงเข้ามา ใช่ ฉันเพิ่งเคย ฉันเพิ่งเห็นร้านขนมร้านนี้ ฉันอยากซื้อ สิ่งที่ฉันอยากซื้อคือรูปหัวใจ ซื้อไปฝากลูกสาวของฉัน แต่ฉันอ่านภาษาเยอรมันไม่ออก ฉันนี่โง่จริงๆเนาะ ฉันไม่ใช่โง่ แต่ฉันอ่านไม่ออกจริงๆ ต้องถาม แฟน แล้วก็ แม่แฟน ดูว่า ความหมายคืออะไร นี่แหละ อันนี้แหละที่ฉันอยากได้ โอ้ มาแล้วมาแล้วขบวน ฉันจะรีบวิ่งจั่น มาดู ขบวน แห่วัว โอ้ เขาเรียกขบวนแห่วัวหรือขบวน อะไรกันไม่รู้ โอ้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  ทำไมวัวปีนี้ดู เหมือนหงุดหงิดจังเลย พวกเธอร้อนหรือพวกเธอหนักกระดิ่ง ฉันก็งง แต่ปีนี้ร้อนจริงๆ ปีที่แล้วฝนตก อากาศดีมาก ปีนี้อากาศร้อนอบอ้าว พวกเธอคงจะร้อนแล้วก็หนักคอพวกเธอนะ ฉันเข้าใจดี ขบวน ต้อนวัวลงจากเขา มีหลายขบวน แต่พวกเรามาเกือบไม่ทัน ยังดีที่ยังพอทันสองขบวนนี้ ฉันชอบมากเลย วัวสีขาวและดำนี้ หลังจากนั้น วัวทุกฝูงจะมารวมตัวกันที่นี่หมด ใกล้ๆกับลานเบียร์ ฉันเห็นพวกเธอ ยืนตากแดด มีกระดิ่งในคออันที่ใหญ่มาก ฉันรู้สึกว่าพวกเธอคงจะหนัก และก็ร้อนมาก พวกเธอต้องมายืนเบียดเสียดอยู่ในคอกเดียวกัน ฉันรู้สึกอึดอัดแทนพวกเธอเลย พวกเธอคงจะร้อนแล้วก็หนักคอมาก แต่อีกหน่อย เดี๋ยวพวกเธอก็คงจะได้กลับบ้าน รออีกนิดนะ พวกวัวทั้งหลาย ไม่นานหรอก พวกเธอจะได้กลับบ้าน แต่เธอต้องกินน้ำก่อน แต่ดูหน้าตาพวกเธอดูจะไม่สดชื่นเลยนะ คงจะร้อนหรือหนักกระดิ่งในคอของพวกเธอ พวกเธอช่วยแนะนำและฝากให้ผู้คนกดติดตามฉันที บอกเขาว่า ถ้าชอบพวกผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ sukanya ด้วยนะครับ ได้ไหม และบอกเขาว่า อย่าลืมสั่นกระดิ่ง ทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ